พี่ ผมว่าเราไม่ต้องจ้างเด็กเอ็นแล้วแหละ
ทำไมวะ
พี่ดูตัวนู้นสิ เขายิ้มให้ผมด้วยอ่ะ
พวกพี่ มีเมียแล้วใช่ไหมคะ ใจเย็นค่ะ
เฮ้ย ช่วงนี้พี่นานๆจะได้ออกมาทีนึงนะ คืนนี้ไม่เมาไม่เลิกนะเว้ย โอเค
จัดไปครับ พี่ ผมชงเองแล้วเย็นมืออ่ะ ผมเรียกเด็กมาชงดีกว่า
ความคิดที่ดีว่ะ จัดไปดิ
พี่ ผมว่าเราไม่ต้องจ้างเด็กเอ็นแล้วแหละ
ทำไมวะ
พี่ดูตัวนู้นสิ เขายิ้มให้ผมด้วยอ่ะ
เออใช่ว่ะ เพื่อนเขาก็ส่งยิ้มให้พี่ด้วย
ผมว่าพี่ไม่ต้องมองเขาแหละ เดี๋ยวผมเข้าไปจีบเอง แล้วเรียกน้องเขามานั่งโต๊ะกับเรา สวัสดีครับ ผมพงษ์นะ น้องสองคนอ่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิวค่ะ ออนค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ น้องมิวน้องออน ถ้าน้องไม่ติดอะไรอ่ะ ไปนั่งโต๊ะเดียวกับพี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
งั้นเชิญทางนี้ค่ะ นี่พี่เอ็มนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อมิวค่ะ สวัสดีค่ะ ออนค่ะ ค่ะ
พวกน้องสองคนทานอะไรดีเอ่ย
อืม อะไรก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ตามสบายถามได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
พวกพี่ มีเมียแล้วใช่ไหมคะ
น้องครับ น้องพูดแบบนี้ เหล้าพี่ขมหมดเลยนะครับ
พวกพี่ไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ พวกหนูอ่ะ ชอบคนมีเมียค่ะ
แบบนี้ก็ยาวสิคะ
ส่วนค่ะ
อ่ะชนค่ะ อ่ะนี่ค่ะ น้องๆเมากันหรือยังคะ ขับรถกลับเองอ่ะมันอันตรายนะ ไปกับพวกพี่สองคนไหม ไปต่อที่ห้องพี่กัน
เมียพี่ไม่ว่าเหรอคะ ว่าแต่พี่เอ็มไปด้วยไหมคะ
โทษทีนะครับ คืนนี้พี่ขอตัวก่อน แล้วก็อีกอย่างอ่ะเมียพี่ดุมากเลยอ่ะ พี่ไม่ไปแล้วครับ เดี๋ยวให้พงพาไป พง มื้อนี้พี่เลี้ยงเองนะ เดี๋ยวพงพาน้องๆไปเลย
พี่ไม่ไปกับผมจริงเหรอ สองคนอ่ะผมไม่ไหวนะ
อ่าแกได้อยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอกไป
แต่ถ้าแฟนผมถามอ่ะ พี่ต้องบอกว่าผมอยู่กับพี่ทั้งคืนเลยนะ
ได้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 
ไปสาว
โอเค เที่ยวให้สนุกนะ
ๆครับ เชิญนั่งก่อนนะคะสาวๆ เดี๋ยวพี่ไปจัดการเครื่องดื่มมาให้ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวรอพี่แป๊บนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชนแก้วหน่อยค่ะสาวๆค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ เต็มที่เลยนะคะ
ใจเย็นค่ะ รอก่อนค่ะเสีย
รออะไรคะ
ก็พวกหนูอะได้คลิปตามที่ต้องการแล้วไงคะ
คลิปอะไรคะ
ถ้าพี่เมียให้คลิปนี้ถึงเมียพี่จ่ายมาค่ะหนึ่งแสน
นี่พวกเธอเป็นโจรเหรอ ถึงว่าเห็นบอกกูอะว่าชอบคนมีเมีย หนึ่งแสนอ่ะมันไม่เยอะไปหน่อยเหรอ
ถ้าพี่ไม่จ่าย คลิปเนี้ยถึงเมียพี่แน่
ก็ได้ หนึ่งแสนก็หนึ่งแสน คลิปเนี่ย ลบให้หมดนะ ครั้งเนี้ยถือซะว่ากูเสียค่าโง่แล้วกัน แล้วอยากให้กูเจอพวกมึงที่ไหนอีกล่ะ
ไป คนบ้ากามมันหลอกง่ายจริงๆเลย